สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุราษฎร์ธานีเขต1เป็นหน่วยงานทางการศึกษาภาครัฐ สังกัดสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน กระทรวงศึกษาธิการ ได้สนองนโยบายสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน รณรงค์การบริหารจัดการขยะในหน่วยงาน ตั้งแต่ปี 2562 ถึง 2566 เพื่อสร้างจิตสำนึก ขยายองค์ความรู้ การปรับเปลี่ยนพฤติกรรม ด้านการผลิตและบริโภค ที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม และได้บูรณาการกิจกรรมดังกล่าว กับโครงการพัฒนาสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาคุณธรรม องค์กรคุณธรรมต้นแบบ ภายใต้ชื่อกิจกรรม ส่งเสริมความดี สุราษฎร์หนึ่งร่วมใจ รักสิ่งแวดล้อม เป็นปีที่ 5 โดยมีรูปแบบการจัดกิจกรรมตามมาตรการลดและคัดแยกขยะ ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุราษฎร์ธานีเขต1
เราจะสร้างคนดีให้เต็มแผ่นดิน คุณธรรมนำถิ่นไทยให้สุขีเหนือใต้ออก
กิจกรรมที่ 1 กิจกรรมสร้างการรับรู้ ความตระหนัก และความร่วมมือให้กับบุคลากรในหน่วยงานสู่การปฏิบัติ 1. สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุราษฎร์ธานีเขต 1 ประกาศเจตนารมณ์การบริหารจัดการขยะ และจัดกิจกรรมรณรงค์การจัดการขยะ ประจำปี 2566 2. สร้างการรับรู้แก่บุคลากรในเรื่องการลดและคัดแยกขยะมูลฝอย
คุณธรรมนำชีวิตสู่ความสำเร็จ จริยธรรมมีคุณค่าสร้างความสุขสันต์คุณ
กิจกรรมที่ 2 กิจกรรมรณรงค์ประชาสัมพันธ์ ตามแนวทางการลดและคัดแยกขยะมูลฝอยอย่างต่อเนื่อง ผ่านกิจกรรมป้ายรณรงค์ประชาสัมพันธ์ กิจกรรมจัดภาชนะสำหรับคัดแยกขยะแต่ละประเภท และกิจกรรมรณรงค์การลดขยะในองค์กร เพื่อลดภาวะโลกร้อน เช่น รณรงค์การใช้ถุงผ้า หน้ากากอนามัยผ้า แก้วน้ำ และกล่องใส่อาหาร
คุณธรรมไม่แบ่งชนชั้น คุณธรรมไม่แบ่งชนชั้น มาพร้อมใจกันยึดมั่นความดี
กิจกรรมที่ 3 จัดกิจกรรมลดขยะ ในสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาสุราษฎร์ธานีเขต1 โดยสำนักงานและบุคลากรสามารถปรับเปลี่ยนพฤติกรรมผ่านกิจกรรมต่างๆ ดังนี้ ใช้การสแกน QR Code แทนการปริ้นเอกสารประกอบการประชุม ใช้กระดาษสองหน้าในการร่างหนังสือ เพื่อลดการใช้กระดาษในสำนักงาน การให้บริการอาหารว่างและเครื่องดื่มห้องประชุม เครื่องดื่มชา กาแฟ ใช้แบบบรรจุขวดสำหรับตักชง ลดใช้แบบซอง อาหารว่าง เลือกซื้อสินค้าที่ห่อบรรจุภัณฑ์ด้วยวัสดุธรรมชาติ เช่น ใบตอง ลดการใช้ถุงพลาสติก หรือแก้วน้ำพลาสติก โดยบุคลากรปรับเปลี่ยนพฤติกรรมมาใช้ภาชนะบรรจุอาหาร เช่น ใช้แก้วน้ำส่วนตัว ใช้กล่องใส่อาหาร ปิ่นโต และถุงผ้า เพื่อลดการใช้ถุงพลาสติก ลดการใช้หน้ากากอนามัย บุคลากรได้ปรับเปลี่ยนพฤติกรรม ใช้หน้ากากอนามัยผ้า ลดการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด-19
เราจะทำวันนี้ให้ดีที่สุด เราจะทำทุกอย่างให้สุดหัวใจ
กิจกรรมที่ 4 จัดกิจกรรมคัดแยกขยะ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาสุราษฎร์ธานีเขต1 โดยสำนักงานและบุคลากรสามารถปรับเปลี่ยนพฤติกรรมผ่านกิจกรรมดังนี้ การคัดแยกขยะตามหลักวิชาการ 3R Reduce การลดขยะจากแหล่งกำเนิด Reuse การใช้ซ้ำ Recycle การคัดแยกเพื่อนำไปแปรรูปใช้ใหม่ ขยะย่อยสลาย ขยะเศษใบไม้ หญ้า จากการจัดเก็บทำความสะอาดบริเวณสำนักงานประจำวัน นำไปทำปุ๋ยหมัก ไว้ใช้บำรุงต้นไม้ ไม้ดอก ไม้ประดับภายในสำนักงาน ช่วยลดค่าใช้จ่ายในการซื้อปุ๋ย ดิน ขยะรีไซเคิล ขยะรีไซเคิลที่เกิดจากการผลิตและการบริโภคของบุคลากรในสำนักงานได้แก่ กระดาษขาว กระดาษสี กระดาษลัง ขวดพลาสติกใส ขวดพลาสติกสี บรรจุภัณฑ์ที่ทำมาจากพลาสติก ขวดแก้ว กระป๋องอลูมิเนียม ดำเนินการคัดแยกใช้แล้ว นำไปจำหน่ายเป็นรายได้เข้าสำนักงาน ขยะทั่วไป ขยะทั่วไปที่เกิดจากการผลิตและการบริโภคของบุคลากรในสำนักงาน ได้แก่ ถุงขนมขบเคี้ยว เศษกระดาษชำระ เปลือกผลไม้ และอื่นๆ ส่งกำจัดโดยเทศบาลนครสุราษฎร์ธานี ขยะอันตราย ขยะอันตรายที่เกิดจากการผลิตและการบริโภคของบุคลากรในสำนักงาน ได้แก่ ถ่านไฟฉาย หลอดไฟ กระป๋องสเปรย์ ตลับหมึกเครื่องปริ้น ตลับหมึกเครื่องถ่ายเอกสาร ส่งกำจัดโดยเทศบาลนครสุราษฎร์ธานี คัดแยกขยะในหน่วยงาน กิจกรรมส่งพลาสติกกลับบ้าน เป็นการคัดแยกขยะพลาสติกยึด Stretchy Plastic ที่เกิดจากการผลิตและการบริโภคของบุคลากรในสำนักงาน ได้แก่ ฟิล์มหุ้มแพ็คขวดน้ำ พลาสติกกันกระแทก ฟิล์มแพ็คกล่อง UHT ซองไปรษณีย์พลาสติก ฟิล์มห่อสินค้า สามารถนำไปรีไซเคิลเป็นเม็ดพลาสติก นำกลับมาใช้ประโยชน์ได้อีก เช่น ทำชุด PPE ฝาครอบกระบอกสูบถังหม้อน้ำ สายเคเบิล สวิตช์ต่างๆ เป็นต้น คัดแยกขยะจากที่บ้าน กิจกรรม ขยะไม่ไร้ค่า มูลค่าเท่ากับไข่ เป็นกิจกรรมที่รณรงค์ให้บุคลากรในสำนักงาน คัดแยกขยะรีไซเคิลที่เกิดจากการผลิตและการบริโภคจากที่บ้าน แล้วนำมาแลกไข่ ทุกวันศุกร์ที่ 3 ของทุกเดือน จากการร่วมแรงร่วมใจของชาวสพป.สุราษฎร์ธานีเขต1ตามแนวทางการลดและคัดแยกขยะ สุราษฎร์หนึ่งร่วมใจ รักสิ่งแวดล้อมปี 5 ประจำปี 2566 ได้ผลดังนี้ รวมน้ำหนักขยะปี 2566 ทั้งสิ้น 3,570.84 กิโลกรัม ลดลงจากปี 2565 ร้อยละ 0.24 แยกเป็นจากที่สำนักงาน 2,804.84 กิโลกรัม จากที่บ้าน 766 กิโลกรัม มาร่วมกันสรรสร้างความดีในกิจกรรมที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม แล้วพบกันใหม่ สุราษฎร์หนึ่งร่วมใจ รักสิ่งแวดล้อม ปี 6
อยากจะทำอะไรอย่างที่เคยคิดไว้ แต่ทำไม่ได้ดังใจ อยู่คนเดียวลำพังแบกความหวัง